เจ้าคณะจังหวัดเลยนะครับ การหล่อเทียนในครั้งนี้วัตถุประสงค์เพื่ออะไรครับ
วัตถุประสงค์เพื่อ ระดับแรกก็คือการฟื้นฟูประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของคนไทย ที่เราได้มีการจัดหล่อเทียนจำพรรษานี้ เพราะกิจกรรมเหล่านี้มันเริ่มเลือนหายไปจากสังคมไทย เยาวชนไทยเราไม่ค่อยได้เห็นมากนัก จึงทำให้เด็กๆเยาวชนได้เห็นกิจกรรมในการหล่อเทียนวิถีชีวิตคนไทย วิถีชาวพุทธ แล้วก็ทำแล้วเทียนที่เราหล่อแล้วนั้นนำไปไหน ก็นำไปถวายกับวัด ซึ่งอยู่ในเขตเทศบาลบ้าง และรอบๆเขตเทศบาล รวมแล้ว 16 วัดด้วยกัน แล้วปีนี้ทางวัดจัดกิจกรรมหล่อเทียนพิเศษ คือหล่อเทียนแบบ มรดกโลก ถามมรดกโลกไง เพราะฉะนั้นเราแกะเทียนเป็นรูป เขาข้างนอก ปางฤาษี และก็รูปคนแคระ ให้เข้ากับยุค ในช่วงนี้ของคนไทยที่มีมรดกโลกเป็นอยู่ในจังหวัดเพชรบูรณ์
เห็นว่าปีการหล่อเทียนของเราเนี่ยกลายเป็นประเพณีปฏิบัติกันต่อๆมาเป็นปีที่เท่าไหร่แล้วครับปีนี้
ปีนี้ปีที่ 17 เริ่มต้นจาก หลายปีที่ผ่านมาจนมาเรื่อยๆจน ไม่ต้องประชาสัมพันธ์ทุกคนมาเอง รู้เองว่าช่วงนี้ที่วัดเพชรมีการหล่อเทียน
เห็นนำวิถีชีวิตของชาวบ้านมาผสมผสาน ซึ่งตรงนี้จะเน้นความศรัทธาขึ้นเหรอครับหลวงพ่อครับ
ไม่ใช่ศรัทธา คือเน้นให้เข้าไปในยุคของสังคมคนไทย ซึ่งแต่เก่าก่อนนั้นยุคสังคมที่เราอยู่ในการท้องทุ่ง อยู่ทุ่งนาเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย อยู่ทุ่งนามีกองฟาง ทำให้เยาวชนที่ในเมืองนั้นไม่เคยเห็นสิ่งเหล่านี้ ได้เห็นว่านี่คือชีวิตคนไทยแต่ปู่แต่ย่า ได้ทำดำเนินกันมาอย่างนี้
หลังจากเสร็จสิ้นพิธีแล้วเนี่ยเราจะไปนำไปมอบให้ถวายกับวัดต่างๆ 16 วัดในเมื่อไหร่ครับ
โดยวันที่ 21 โดยนิมนต์ท่านเจ้าวาดที่ได้นัดแนะกันไว้ 16 วัดมารับในเวลา 16 นาฬิกา และก็แห่กลับไปที่วัดของตนเอง
แล้วเนื่องในวันอาสาฬหะนะครับผมไม่ทราบว่าทางวัดได้มีกิจกรรมอะไรเปล่าครับ
เมื่อช่วงเช้าก็มีการทำบุญตามปกติของคนไทยในวันอาสาฬหบูชา และในช่วงค่ำก็จะมีพิธีเวียนเทียนรอบพระอุโบสถ ตามหลัก ที่เราเคยทำกันวันสำคัญพุทธศาสนา ในค่ำคืนนี้ในเวลา 19 นาฬิกา มีพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ มีการแสดงธรรม และก็มีนำพุทธศาสนิกชนเวียนเทียนเป็นโอกาสต่อไป